การนำสินค้าลงตะกร้านะคะสำหรับวันนี้นะ ให้คุณเข้ามาที่โปรไฟล์ของคุณนะคะทุกคน เสร็จแล้วถ้าคุณมีคลิปนะคะ หรือคลิปรีวิวสินค้าต่างๆ อะไรก็ตามแต่นะคะ ที่คุณหย่อนเข้าไปในตะกร้าเรียบร้อยแล้วเนาะ คุณก็มีคลิปเรียบร้อยแล้วนะ คุณก็ไปที่บวก นะทุกคน เสร็จแล้วไปที่นี่เลย ตะกร้า เสร็จแล้วมาที่คลิปของคุณนะคะตุ๊กที่คุณ ตัดแต่งเรียบร้อยแล้ว แล้วกดไป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่นกนำเสนอ
นะคะทุกคน นะ
ตัว
เสร็จแล้วคุณก็
ฟอกอากาศนะคะสำหรับอากาศในเชียงรายเนาะตอนนี้ก็จะมีฝุ่น
ใส่ วิดีโอหน่อย
PM แล้วนะคะทุกคนซึ่งมันจะเป็นมากสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้อย่างพี่นะคะ
ตอนนี้พี่นกก็ทำคลิปแล้วเนาะ
ก็ CF มาแล้วนะคะจากตะกร้า
แต่ไม่มีเสียงนะคะพี่นกก็กด
ของร้านตัวเองนี่แหละนะ ก็พี่นกเป็น affiliate อยู่เนาะ
ถัดไป
ตรงนี้จะ
กดถัดมาแล้วนะคะ เพิ่มลิงก์ลงตะกร้านี่เห็นไหมคุณกดบวกเข้าไป คุณก็ไปที่สินค้า เมื่อคุณหย่อนสินค้ามาไว้ที่ ของคุณแล้วนะคะ คุณก็เพิ่มนะ พี่นกเพิ่มอันนี้เลย สต็อกเลยอยู่ 9 ชิ้นนะคะ 1,200 บาทนี่นะคะ กดเข้าไป กดเพิ่มเข้าไปนะคะ เครื่องฟอกอากาศแบบพกพานะคะ คุณก็กดเพิ่ม นี่เลย นะ ก็เผื่อว่าสินค้านี้หมดนะคะ ไหนๆก็ทำคลิปแล้วเนาะ พี่ก็กดเข้าไปอีกละกัน เข้าไปอีก ขออีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ เผื่อยี่ห้อนี้มันหมดนะคะทุกคน ก็จะเอาแบบนี้ละกันนะคะ เอาเลือกที่แบบในสต็อกมีเยอะๆนะ 442 บาทนี้เพิ่มเข้าไป นี่ แล้วก็เพิ่มเข้าไปเลย โอเค เมื่อเราเพิ่มเรียบร้อยนะคะ เราก็ไป แฮชแท็กนะคะ เครื่องฟอก อากาศ เครื่องฟอกอากาศแบบพกพา นี่ นะ ประมาณนี้นะคะ เครื่องฟอกอากาศ แบบของคอนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ มาใช้งานได้นาน นี่ โอเค ประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่นกนำเสนอ ตัว ฟอกอากาศนะคะสำหรับอากาศในเชียงรายเนาะตอนนี้ก็จะมี
นี่เห็นไหมก็จะมีเครื่องฟอกอากาศอย่างนี้แล้วนะคะ
ฝุ่น PM แล้วนะคะทุกคนซึ่ง
แล้วก็แบ็กกลับ คุณก็เลือกหน้าปกนิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้สินค้าของคุณน่ะ มัน มีความโดดเด่นนะ คุณก็ป้อนเข้าไปนะคะ ก็ มันก็จะมีป้องกันฝุ่น PM 2.5 นะคะทุกคน แล้วกดเสร็จ นี่ แล้วก็กดบันทึกค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดโพสต์เลยค่ะ โพสต์วิดีโอค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยนะคะทุกคน นี่มาแล้วค่ะ นี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่นกนำเสนอ
เห็นไหม โอเค เป็นอันว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคุณจะมีรายได้กับ Affiliate ที่มากขึ้นนะคะ